ทางชีวิตพอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง อาจารย์จอยไมเออร์ นักเทศน์ที่มีชื่อเสียงทั่วโลกกล่าวว่า การที่คนเราจะมีทัศนคติเชิงบวกได้นั้น เป็นสิ่งที่เราเลือกได้ ซึ่งเป็นการเปิดประตูให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา แต่การเป็นคนที่มีทัศนคติในเชิงลบ เป็นการเปิดประตูให้มารมาทำงาน คุณผู้ฟังคะเมื่อไรก็ตามที่บรรยากาศเต็มไปด้วยทัศนคติเชิงลบ เราจะรู้สึกหนักอึ้งและถูกทับถมด้วยภาระเกินที่เราจะแบกรับไหว การมีทัศนคติเชิงลบไม่ได้ช่วยแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น ยิ่งกว่านั้นเราจะสูญเสียความชื่นชมยินดีและสันติสุขไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามเราตั้งใจจะมีทัศนคติเชิงบวก แล้วก็ปลดปล่อยทัศนคติเชิงลบออกไปจากชีวิตเรา เราก็จะเริ่มรู้สึกมีสันติสุขและความชื่นชมยินดีได้โดยการขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะคะ คุณผู้ฟังคะมนุษย์ชอบให้ฉายาลาว่าลาโง่ แต่เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าลาไม่ได้โง่อย่างที่มนุษย์คิดวันหนึ่งลาผู้ตัวหนึ่งตกลงไปในหลุม เจ้าของลาคิดคำนวณแล้วว่าค่าใช้จ่ายที่จะช่วยมันขึ้นมานั้นดูจะไม่คุ้มก็เลยทิ้งมันไว้ในหลุมนั้นแหละ เขารำพึงในใจว่าขอโทษด้วยนะเจ้าลาข้าจำเป็นต้องทิ้งเจ้าไว้เช่นนี้เพราะตัวข้าเองก็ลำบากยากเข็นอยู่แล้วไม่มีกำลังพอจะช่วยเจ้าออกจากหลุมได้ แล้วเขาก็จากมันไป เจ้าลารู้สึกเศร้าใจเหลือเกิน ทุกวันก็จะมีคนมาทิ้งขยะลงไปในหลุม ลาโมโหมากและโกรธตัวเองว่าทำไมถึงได้โชคร้ายเช่นนี้ที่ตกลงมาในหลุมขยะ เจ้าของที่เคยเลี้ยงดูมันมาก็ทอดทิ้งปล่อยให้มันตายอย่างเดียวดาย แต่แล้ววันหนึ่งลาจึงคิดได้ว่าจำเราต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ในการดำเนินชีวิตเมื่อมีคนมาทิ้งขยะลงเมื่อไหร่ มันก็จะเหยียบเหยียบเหยียบขยะไว้ใต้เท้าของมัน แทนที่จะให้ขยะทับถมตัวมัน และฉวยโอกาสหาเศษอาหารจากขยะประทังชีวิตของมันให้อยู่รอด วันเวลาผ่านไป เป็นวันเป็นเดือน ขยะหนุนสูงขึ้นจนมันหลุดพ้นจากปากหลุมขึ้นมาสู่โลกภายนอกอีกครั้ง คุณผู้ฟังคะบทเรียนจากลาที่สามารถผ่านอุปสรรคปัญหาไปด้วยการเปลี่ยนทัศนคติเชิงบวกได้แล้วมนุษย์มิประเสริฐกว่าสัตว์หรือนั่นคือมนุษย์เป็นพระฉายของพระเจ้าหมายความว่ามนุษย์มีจิตวิญญาณที่สามารถติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าได้โดยที่สัตว์ไม่มีฉะนั้นเราจึงมั่นใจว่าความรักของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้งและพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักจิตใจของข้าพเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นส่วนของข้าพเจ้าเหตุฉะนี้ข้าพเจ้าจะหวังในพระองค์พระองค์ทรงดีต่อคนทั้งปวงที่คอยท่าพระองค์อยู่และทรงดีต่อคนที่แสวงหาพระองค์เป็นการดีที่จะหวังใจและรอคอยจากพระเจ้าเป็นการดีที่คนเราจะแบกแอกในปฐมวัยให้เขานั่งเงียบเงียบอยู่แต่ลำพังเพราะพระองค์ทรงวางแอกนั่นเองให้เขาเอาปากจดไว้ใต้ในผงคลีดินถ้ากระทำเช่นนั้นชรอยจะมีความหวังให้เขาเอียงแก้มให้ผู้ที่ตบเขาให้เขายอมรับความอับอายอย่างเต็มเปี่ยมเถิดด้วยว่าพระเจ้าจะไม่ทรงละทิ้งเป็นนิดดอกแม้พระองค์ทรงกระทำให้เกิดความเศร้าโศกพระองค์ก็จะทรงพระกรุณาตามความรักมั่นคงเหลือล้นของพระองค์ให้แก่เราค่ะคุณผู้ฟังคะคนที่มีทัศนคติเชิงบวกมักจะมองโลกในแง่ดีเป็นคนที่มีความหวังใจ หวังใจอะไรล่ะคะคำตอบก็คือหวังใจว่าแล้วมันก็จะผ่านไป มันมีวาระวาระสุขวาระทุกข์วาระร้องไห้และวาระหัวเราะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้ที่จะบวกตลอดและลบตลอดพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นย่อมเกิดผลดีภายหลังค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะรู้ว่าคนนั้นเป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกก็คือเป็นคนที่ปรับตัวได้ไวหรือยืดหยุ่นได้ถือคติท้อเป็นถ่านผ่านเป็นเพชรคนที่ปรับตัวได้ไวจะไม่ปล่อยให้ความวิตกกังวลหรือความโกรธชิงชังมารบกวนชีวิตนานเหมือนเช่นชีวิตของอาจารย์เปาโลที่เจอมรสุมชีวิตและปัญหารอบด้านท่านยังสามารถกล่าวว่าแม้ข้าพเจ้าถูกขนาบรอบข้างแต่ไม่ถึงกับกระดิกไม่ไหวแม้ดูเหมือนเกินกำลังข้าพเจ้าก็ไม่หมดมานะเพราะข้าพเจ้ามีพระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานกำลังดังพระคำของพระเจ้าที่กล่าวว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราจะอยู่กับเจ้าอย่าท้อแท้เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้าเราจะทำให้เจ้าเข้มแข็งเพราะเราจะช่วยเจ้าไว้ด้วยมือขวาของเรา คุณผู้ฟังค่ะ ศาสนาจารย์ดร.วีรชัยโกแวกล่าวว่าความเชื่อในพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้เราจะมีชีวิตที่ไร้ความกลัวและความท้อแต่หมายความว่าความเชื่อในพระเจ้าจะช่วยให้เราเข้มแข็งพระเจ้าไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปในเส้นทางที่เราเดินอยู่แต่พระองค์ทรงรู้กำลังของเราด้วยพระดำรัสของพระองค์และด้วยการให้เราสัมผัสกับการทรงสถิตอยู่ของพระองค์พระองค์เสริมกำลังเราจนเราสามารถพิชิตทั้งความกลัวและความท้อแท้ใจได้ผมขอให้กำลังใจผู้อยู่ในความกลัวและความท้อแท้ใจวันนี้จงลุกขึ้นสู้เราทำส่วนของเราและพระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ฟังคะได้รับกำลังใจท่วมท้นจากคำหนุนใจของท่านศาสนาจารย์ดร.วีรชัยแล้วมาฟังกรอนหนุนใจจากดิฉันบ้างนะคะ ชีวิตเหมือนเรือน้อยล่องลอยอยู่ ต้องต่อสู้แรงลมผสมคลื่น ต้องทนทานหวานสู้อมขมสู้กลืนต้องทนฝืนสู้ภัยไปทุกวัน เป็นการง่ายยิ้มได้ไม่ต้องฝืนทุกวันคืนขอพระเจ้าเล้าโลมฉันอย่าจมปลักกับความทุกข์โถมรมรันต้องใจมั่นยิ้มได้เมื่อภัยมา
ทางชีวิตพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมอบข้อคิด ความหวัง และกำลังใจ ผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า